อ่ะเรียบร้อยนะครับปลอดภัยเชิญทาง
บนฐานคือแดงวีโก้ครับ
เรดาแทนเชิญ
ครับผมคืนสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ดันไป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 
ไปลูกจ้า
ดันไป จัก ที่รี่เลย สุดยอดการเดินทางครับ
จะมาเก่งคักแท้ปล่อยผมไฟเอาเลขสี่ร้อยบ่ปล่อยแนวนี้
ตีเส้นขึ้นครับ แก้วกับที่รี่เลย
ครับนี่เขาเอิน
สุดยอดการเดินทางนะครับ
นี่เขาเอินว่าปล่อยบังไฟแจ้งเกิด
เว้ยงามค่ะครับ
ทางกรรมการเตรียมปากกาครับกระดาษไว้เด้อไว้ค่ะลง
เอ้ยไปต่ออีกครับ
ไว้กับเส้น
อ่าเขาปลาไอ้เขาเขาเมฆครับ
ยังบ่ได้เวลานะครับ
ร้อยสามสิบผ่านไปว่ายังโพนะครับตอนนี้นะครับรอลุ้นต่อไปครับ
เป็นยางน้ำกลนกันมาใจ
มันก็ตัวใหญ่แต่ลูกพี่
คอยโยกคอยวนตีเป็นวง
ครับแต่ว่าไปตามเกมมันน่ะล่ะ
แคบๆนะครับโตใหญ่นะครับลอย
นาย อ่ะ
บอบอยังไม่ฝ่าน้ำเงินจะเก็บไว้ขาวเจมๆนี่ท่าน
ครับครับ
โอ้โหนะครับโอ้เห็นถนัดนะครับเป็นตัวใหญ่นะครับ
เบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปท่าน
หลุดออกมาเป็นฝ่าขาวจำๆตัวใหญ่เลยบ้านนี่
ตัวใหญ่เลยครับ
ครับ ตามที่เห็นนั่นละหมงบรรยายกันลูก
โอ้ยโคตรโล่เลยนะครับ
ถึงตาเปาแล้วครับเชิญ
ครับ ลูกหมู
เชิญพี่น้องดูนะครับ
ใส่ใส่มิก
หลังฐานแนบต้องตกขึ้นไปนะ
เขาชี้นี่
ร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านไป
ฟันคงมาขนาดลูกพี่
อ๋อฟันบ่ได้เดี๋ยวเขาสิย่างหนี
เก็บตกกันเลยท่าน
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ไอ้เพิ่นเป็นหมู่กัน
ครับเป็นลูกที่ยุ่นโยนนะท่านเด้อพอมันออกมาไว้นะครับมูว่าเกิด
ออก
สอง
นั้นขึ้น
มาไป
ร้อยสิบคะแนนผ่านไป
สองร้อยสิบคะแนนผ่านไปครับเป็นลูกที่ยังยน
ดูกันดูกัน
ดูกันดูกันดูกันไปก่อน
อ่า
ครับพี่น้องนะครับ
วันนี้เด้
สามสิบหกสิบ
เบา
เกิดอยู่ใสเกิดอยู่ใส
เกือบ
หาเกิบ
หาเลยนะครับท่าน
เบาดิ
เกือบสามสิบห้าเป็นหมดลูกพี่
เบาสิมันยังมันเห็นแล้ว
ตามกะเบิ่งไปนะครับเบิ่งไป
ได้อีกร้อยร้อยกว่า
พี่น้องเบิ่งไม่ฝ่าเท่านี่ท่าน
เบาจัดเลยตอน
นี่แหละควงเลียงควงเลียงนะครับ
ใส่อย่าเด้
นี่เบานี่
เบิ่งไปท่านเด้อเป็นรูปสียนโยนไหน
โยนโยนจังหน่อย
หนักนะครับออกเร็ว อ่าในเมฆบ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นนั่น เวลาในตอนนี้เพิ่งจะได้สองร้อยห้าสิบนะครับ
สองร้อยห้าสิบผ่านไป
เลขสามสิบห้าหกสิบนะท่านจดไปโยนะครับ
ได้เจ้าเจ้าอยู่หรอก
กับเป็นลงไปที่
เจ้า
ใส่
ลงแห้งเด้อกำลังได้สองร้อยหกสิบนะครับ
สองร้อยหกสิบอ๋อเห็นแล้วอีกร้อยหนึ่ง
กับพี่น้องให้ความสนใจเด้อให้ความสนใจกับเลขยี่สิบนะครับ
โอ้สูสีอยู่ ได้ร้อยหนึ่งวันน่ะพอได้เลย
ให้ความสนใจ
โอ้สูสีอยู่ดอก
สิบไปหาสามสิบเลขจอดก็ได้ให้มันคักๆนะครับ
โอ้กับ
นะเบิ่งเลขที่พี่น้องคุยกันเสวนากันนั่นละ
กับเบา กับเบาอยู่นะครับลุงหลอดเห็นแล้วนะครับ
แปดสิบห้าแล้ว
แต่ที่มาเอ้ามันก็ได้อีกหกสิบหมดแล้วนะ
เก้าสิบแล้ว
เก้าสิบที่ได้อีกหกสิบบ่เป็นไร อืม
ราคาเท่าไหร่
มันจ้าวได้อยู่แล้วนี่
เดี๋ยวจะกินดิ
จ้าวได้อยู่มั้งแต่ว่ามันก็อยู่ไกลมันอยู่ไกล
อ่า เบิ่งกันนะครับบอทันเดว่าแพ้ท่าน
บ่แพ้ท่านบ่แพ้
บ่แพ้เด้อนะ
สิบผ่านไป
นั่นอ้าว
เบิ่งแนวบ่แพ้เด้อนะครับบอกไฟบ่แพ้
อ้าว อ้าวว่าแล้ว
ครับ
นะครับ
เราจะต้องลุ้นหาก่อน
บ่แพ้ <laughs> มันเบานะมันเบามันเบา
ครับพี่น้องรูดกันราคาเพียงยี่สิบนี่แพ้อาแพ้บังไฟเด้อ
อันนี้
อ่า ประมาณมันได้สามสิบแล้วนะครับ
สามสิบแล้ว
บ่แพ้ครับบ่แพ้
บ่แพ้
อ่าสี่สิบจะให้เบิ้งนะครับ ที่พี่น้องเรียนกัน สามสิบหกสิบนั่น อ่าสี่สิบผ่านไป อย่างทำเวลาตามลงมา อ่ะก็ไปลงเส้นเบิ้งแท้นะครับสามร้อยสี่สิบห้า
<laughs> สามร้อยสี่สิบห้ามีแพ้มีทางเจ้าครับส่วน
ลงมาไกลท่าน
บอกไว้นิดนึงนะคุณยิตึงนะครับโตเร็วโพดนะครับ
มากเจ้ากับมีผู้ใดรูดกับแพ้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามเราชมหลอด FC สวัสดีครับว่าผู้ใดรูดกับ
ช่วยตะซอบอกไฟในเมฆเนาะในหลวง
เสียเลยนะครับ คู่ทองลองฟ้านะครับ
ยอดเยี่ยมครับฟังต่อไปนาทีของเจสิรินะครับ ต่อจาก ตับผู้ว่างเป็นนาทีของ
เปลี่ยนต่อนะครับ ช็อตต่อสองเทือบ่เข้าแล้วก็เปลี่ยนต่อนะครับ
จอจัน ทำเวลานะครับค่ายมวยเตละค่ายต่อขอท่านเตรียมมา
เพียงยี่สิบแต่ว่าขึ้นกันเบิดแล้วนะครับ
ต่อเลยเด้อนะครับเพื่อความ ขอทีมงาน โอ้ท้องลองฟ้าจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
โอ้ย
แบบไหน
ไปเขาหลอดว่าหลอดที่ไหนวะ ว่าหลอดที่ไหน ว่านั่นหลอด
ต่อครับไปต่อแก้ไขเรื่องต่อเลยต่อไปเลย ให้จังเลย
โอ้ยกเลิกแม่งเบิดละ
เฮ็ดแล้วเขาก็เขา โอ้ เดี๋ยวต่อ สองหนึ่งไป
เปลี่ยนต่ออีกครับ ครั้งที่สามแล้ว
โอ้ยเอาเปลี่ยนต่อเปลี่ยนต่อพวกเขาละ ไปกับจุด เอาเอาพวกเขา
อ่าต่อที่สามแล้วครับ
สองหนึ่งไป
คู่ทองล่องฟ้าครับ ไปดันไปดันไปดันไปที่ลี่เลย ปาด
ย้อน
สุดยอดการเดินทางเลยนะครับ เขาถอนกันเหมือนแล้วนะครับต่อว่าเข่าไหลหมุนออกจากตองเลยนะครับ
ขึ้นงามเนาะ
ขึ้นง่ามครับ
กองวัดอยู่หัน
เนียนเหลือเกิน
เออขอตัวละ
งั้นก็บ่ถอน
แน่นครับกว่าของพระอาทิตย์เลย
เนียนครับเนียนเนียน เบื้องต้นดีมากๆแดดฮ้อนเหลือเกินเขาห้องครับ สุดยอดการเดินทางแล้ว
เอ้ยหมุนแต่ต้อง
หมุนแต่ต้องครับ
มาตรฐานครับแดงรอดเป็นต่อแดง ทางที่บ้านของเอาไว้ไว้ไว้ที่ไว้แล้วก็วิ่ง
ใส่กรรมการเขาอยู่ใส่เดี๋ยวบอก
ออกตรงๆเลยนะครับ เห็นถนัดนะครับ
ตรงๆเลยนะครับ
ตรงๆเลยเห็นถนัด
ปัจจุบันตอนนี้ สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไปนะครับผม
ตรงของเข้าเนี่ยไม่ว่างนะนี่ตาเป้าจะเป็นไปได้ไป
ตาเป้าก็ชัดเจนแล้วนะครับเอามาล่อลุ้นกันไปหาอีกบ่หลายครับ
ร้อยเดียว
อีกร้อยนิดๆหวานเจี๊ยบ <laughs> แมน
อนาคตสดใสมากๆยืนตกลงนะครับ
หวาน
อยู่ใส่บัตร
สองร้อยครับแปดสิบผ่านไป
เออทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่มาเบิ่งทั้งพี่ขาวโตโมะ
นี่สูงสุดเท่าไหร่ไทยดำ
นี่ทั้งพี่
สูงสุด
โอ้นี่ดิ
ใช่ใช่
หางงอ
หวานเจี๊ยบ
โอ้ลงเร็วอยู่ดิเบามันหางงอมันช่วยเบา
ลงเลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
ดิล่ะ นี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เบาเบาเบา มันถ้าหางไม่งอไม่เบา
อ๋อคอยโยกคอยวนนะครับหางเบานะครับหางงอครับงอก็ยังไม่งอดอยู่ครับ
มาบัง อยู่มาขอให้มา ไหนลงก็ต่อเดียวเด้อบางเด้อ
ลงไวเนาะ
เออ มันก็ตักวนตักวนอยู่นะครับ
อย่าเลียนแบบนะครับ อย่าเลียนแบบอย่าเลียนแบบ
ก็บ่ถึงกับว่าลงดีปานใดนะครับแต่บั้งไฟมันบินได้สูงนะมันก็เลยได้หลาย
สิบปีผ่านไป เบิ้งเลขสามสิบไปหาสี่สิบนะครับ
ทวงได้บัตรมันทวงแล้วได้บัตร
แม่นครับ
สี่สิบเลยเบิ้งสี่สิบเบิ้งสามสิบคนตัวโบเบิ้งเลยสี่สิบเลยบอกมาสั่นว่า
เบิ่งเลขสี่สิบนะครับ เบิ่งไอ้สิมบอก
สี่สิบผ่านไป
เบิ่งเลขสี่สิบเลยครับยี่สิบพันบาท
เลยสี่สิบมันก็ว่าสี่สิบห้าเป็นสิบบาท
<laughs>
สามสิบกว่าแล้วสี่สิบแล้วได้บัตร
สามสิบผ่านไป
สามสี่พันไป เหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพอยู่นะครับ
สี่สิบห้า
โอ้เขารู้กันเลยวะ
เออ
สี่สิบผ่านไป
สี่สิบผ่านไปสุดยอดการเดินทางครับ
แน่นอน ตามลงมา
ตามมาตึงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ตึง สามร้อยสี่สิบห้า
สามร้อยสี่สิบห้าหวานเจี๊ยบคู่ทองล่องฟ้าเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ